สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรซี่โครงหมูต้มผักกาดดอง อร่อยหอมแถมรสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ วัตถุดิบก็ไม่เยอะเลยนะสูตรนี้ซี่โครงหมูต้มจนเปื่อยเนื้อนุ่มร่อนออกจากกระดูกเลยค่ะ พร้อมแล้วมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนำผักกาดดองมาหั่นขั้วออก จากนั้นหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ วันนี้เดียนหั่นความกว้างประมาณครึ่งนิ้วค่ะ หั่นจนหมดแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อด้วยการเตรียมซี่โครงหมู วันนี้ใช้สองกิโล หั่นแยกชิ้นโดยหั่นระหว่างร่องของกระดูกหมูค่ะ หั่นจนหมดแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อมาตั้งหม้อ เทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ใช้ไฟกลาง พอน้ำเดือดดีแล้วเนี่ยตามด้วยผักกาดดองค่ะ การที่เดียนนำผักกาดดองมาต้มก็เพื่อลดความเค็มที่มีในตัวของผักกาดดองนะ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทำให้ผักกาดดองเนี่ยไม่เปรี้ยวหรือว่าเค็มจนเกินไปค่ะ นอกจากนี้ยังทำให้ไม่มีกลิ่นน้ำผักกาดดองด้วยหลังจากที่นำไปทำอาหารเสร็จแล้วนะคะ ต้มสักห้านาที จากนั้นก็นำไปพักไว้ก่อน เริ่มลงมือทำต้มซี่โครงหมูผักกาดดองกันเลยค่ะ ตั้งหม้อตามด้วยน้ำเปล่า ใช้ไฟกลาง ตามด้วยผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา กระเทียมแปดกลีบ ซีอิ๊วขาวแปดช้อนโต๊ะ ปรับไฟใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ พอเดือดดีแล้วตามด้วยซี่โครงหมูที่หั่นไว้ ระหว่างต้มให้ช้อนฟองออกด้วยนะคะทุกคน ฟองที่เห็นเนี่ยมาจากสิ่งสกปรกที่อยู่ภายในกระดูกหมูค่ะ แล้วก็จะทำให้น้ำซุปของเราใสขึ้นด้วยนะคะ จากนั้นตามด้วยผักกาดดองที่เตรียมไว้ คนให้ส่วนผสมในหม้อเข้ากันดีเลยนะคะ ต้มต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้หมูสุกและก็นุ่มดีเลยค่ะ เรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูซี่โครงหมูต้มผักกาดดอง กระดูกหมูอ่อนแบบกรุบๆ ซดน้ำซุปให้คล่องคอเลยค่ะ ฟินมาก สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะทุกคน ผักกาดดองต้มกับน้ำซุปกระดูกหมูเข้ากันมากๆเลยค่ะ หอมหวานกลมกล่อมอร่อยสุดๆ ที่สำคัญทำง่ายด้วยนะคะ อย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ